ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
นั่งทีเจอยากนั่งตัวเล็กซีโร่อยากนั่ง
คนไหนอยากนั่ง
นี่ อยากนั่งตัวใหญ่
อยากนั่งตัวใหญ่ นี่ครับช้างลงน้ำเลยครับมีทางเดินเป็นทางน้ำ
ตอนนี้เราถึงตลาดน้ำแล้วครับ เดี๋ยวเราไปขี่เรือเล่นนะครับ
ฮีโร่ไปกับเรา พันหนึ่งเนี่ย
นะครับเราขึ้นเรือกัน
เร็ว ข้างหน้าสุดเลย เราจะนั่งเรือใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ รอบตลาดน้ำดำเนินสะดวกนี้นะครับผม เห็นทางคนขับเรือนะครับจะบอกว่า เราจะไปกินน้ำตาลสดกันนะครับ ก็จะมีเลี้ยงน้ำตาลสดแล้วก็จะพาไปที่วัดด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าไปวัดอะไรกันนะครับ
ใช่ครับมีเขาบอกว่ามีสามวัด
มีสามวัดเลยเหรอ
ชิมได้ค่ะ อ๋อยังค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่อยมาดูเดิน
ชิมไปก่อนเพราะว่าไปกินน้ำตาลสด
สามลูกร้อย เดี๋ยวขอขึ้นเรือเสร็จแล้วค่อยมาเดินดูทีเดียวค่ะ
ผีเสื้อ ตลาดน้ำ
หนีด้วยนะ เขาก็ไม่ลงเลยอะน้ำอะ
แค่น้อย
ตัวเงินตัวทอง ให้รวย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 
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ให้รวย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 ถูกรางวัล
เขาซื้อของ
ตลาดก็มีแค่เราเล่นเล่นแล้ว
ระวัง
มือมือมือ สวัสดีค่ะ
ฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมเนี่ยเห็นลง
เอามาช่วยหนูหน่อย ดูได้ไหมลูก พี่ดู ดูได้นะ
เอาอะไร
หุ่นยนต์กบนะลูก
ร้อย
ก็ผมซื้อไป
กบซื้อแล้ว
หุ่นยนต์ถอด
อันนี้ตั้งได้ เป็นอลูมิเนียม
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ เป็นลวดอลูมิเนียมไม่ขึ้นสนิมนะคะพี่
แล้วหนูจะเล่นยังไงอ่ะ
อืม
อันนี้
เอาอันนี้
ไงเข้
เอาไอ้เข้
เอาไอ้เข้ไปทำอะไร
เล่น
เล่นแบบไหน
เล่น ก็คือ ถ้าจับหางมันมันก็สามารถอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นงานไม้
ไม่เอาไอ้ตุ๊กตุ๊กดีกว่า
อ๋อนี่คุณแม่เหรอ
อ้าวโชว์หน่อยเมื่อกี้ได้อะไรมา
นี่
ซื้อมาต่ออะไรครับ
ร้อยบาท
เอามาให้มันว่ายน้ำในคลองใช่ไหม
ไม่ ว่ายน้ำในคลองกระจก
เอาไปให้อีเข้อีเข้ใหญ่เมื่อกี้ ขี่หลังมันไป
เมื่อกี้ไม่เอามาไม่ใส่เรือเรามา
ฮะ กาแฟโบราณเอาน้ำไหมคะ ฮะ
ฮีโร่กินน้ำอะไร
ปุ่มเอาอะไร
น้ำ
เอาโอเลี้ยงหรือเอาอะไร หรือเอากาแฟโบราณ
โอเลี้ยงนี่หว่า
ไม่นี่เอาอะไร
แม่โบราณ
กาแฟโบราณแก้วโอเลี้ยงแก้ว ไอ้ไวเอาอะไรอ่ะ
ไปอะไร
ฮะ
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว โอเลี้ยง เอาเอาโค้กด้วย ใช่เก่ง โค้กใส่แก้วอันหนึ่ง
ได้ไปด้วยสองร้อย
ยืนดีๆก่อนยืนดีๆก่อน เดี๋ยวแม่อุ้ม
อ้าวตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับลูก
วัดครับ
วัดที่ไหนหรอ อะไรสวนน้ำตาลอะไรวะ
สวนน้ำตาลบางเลนตลาด
อ๋อ
ไอ้นี่ใครอะ
ตอนนี้เราอยู่สวนน้ำตาลบางเลนกันครับเอาเร็ว
เราอยู่สวนน้ำตาลบางเลน
มาเลยใส่ เอา ใส่แว่นด้วยเอา แล้วก็
สวนน้ำตาลบางเล็กครับ
ไปพาไปดูดิ
ถุงเอาไปถุงหนึ่งอะ
ถุงนึงเหรอ
อืม เอาอะไร เอาไปทำอะไรน่ะ
ร่อนน้
ร่อนไม่ได้มันจม
ำอ๋อ ลอยไหมครับ
คืออะไรอ่ะ
มะพร้าวกะทิครับ กรุงเทพไม่ค่อยมีขาย
ไปหมดอ่ะ ไม่มีอะไรเที่ยวเลย
น้ำผ่านนางเลยเนี่ย
กี่คนไปจ้ะ
มา เอ็มอุ้มขึ้น
เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่
เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่ อย่าอย่ารักเหรียญเหมือนเขาล่ะ
อ้าวเหรอ อ๋อนี่นี่ไงตลาด
เนี่ยรักตักเลยเนี่ยฮะ
บาย
ตอนนี้เรือจอกแวะพัก มาไหว้ทำบุญที่วัดเจริญพรนะครับ
เจริญธรรมครับ
เอาเจริญธรรม
นะโมตัสสะนะโมตัสสะ
พังมาหา
มา เอาไปหยอดดู เจ๊ขาไปเอาเหรียญหยอด
มินาสกาเลยนะ ทางมา
ยกมือด้วยสิลูก
เดี๋ยวมันใกล้ๆนะ
นั่งนั่งหลัง
มองเห็นยัง
นั่งหลังตรง ยกมือสิลูก ใครทำให้โต๊ะนะ
เราจะไปไหว้พระในโบสถ์นะครับ
พาน้องไปด้วย
ไม่ข้ามนะคะ ไม่เหยียบสีแดงนะลูกข้ามค่ะข้ามนะเออข้ามข้ามนะคะลูกมา ข้ามสิมาเดินขึ้นตามมาเลยดิเดินได้มาลูกเดินขึ้นไปเลยสิอ่า
เขาบอกว่าห้าม ข้ามเส้น
แรกๆแม่ก็ตุ๋นยาให้กินยาดองอะไรอย่างเงี้ยให้อยู่ น้องๆ กินพวกไก่ตุ๋นยาตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แถมแล้วค่ะยายแถมแล้ว
เชือกเท่าไหร่วะ
ฮะ
เชือกเท่าไหร่
สามร้อยคนละสามร้อย
สามคนเก้าร้อย
หกร้อยกูกูแค่สองคน
อ๋อ
เด็กคนนี้ฟรี พี่เดี๋ยวให้ลูกผมลองขึ้นก่อนนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่หมู่บ้านช้างผมจะขึ้นช้างครับ
ไปสองคนนี้ไป
Okay.
ถ้าเกิดอะไร
จะไปดูกระเหลี่ยงว่าผม ฮะ
ลุงอยากขี่สามคนเลยเนี่ย
ไม่ขี่หรอก
ลองจับมันขึ้นไปดูก่อนจะขี่ป่ะ
มึงเชื่อกูเหอะ
ลองนั่งได้ลองนั่งได้
การันตีได้เลยเอาหัวประกันเลย
ไม่ได้อาจจะสนุกนะวันนี้นั่งโยกโยก
เฮ้ยช้างตัวใหญ่
แต่อย่าให้เห็นงวงถ้าเห็นงวงปุ๊บมันจะน่ากลัว
สามเชือกเลยเหรอ หนึ่งสอง
เออพี่เรียกเยอะเลย
กลัว
อ้าว แล้วบอกจะนั่งไงกลัวทำไมล่ะ
ไม่ใช่ซีเจไม่อยากนั่งซีเจอยากนั่งตัวเล็กซีโร่อยากนั่ง
คนไหนอยากนั่ง
นี่ อยากนั่งตัวใหญ่
อยากได้ตัวใหญ่ อยากได้ตัวไหนชี้สิ ตัวใหญ่ๆเลยล่ะ
ใครพูด
พี่พี่ไม่กลัวนะลูก
หนูอยากหนูอยากไม่ขี่เลย
ไม่กลัวนะ
หนูอยากไม่ขี่แล้ว
นั่งไหมลูก
ขี่เปล่า
อ้าวเปลี่ยนใจ
มานั่งมานั่งมานั่ง
เปลี่ยนกันหมดแล้ว
ไปรอพี่ไวไปนั่งนั่งรอนี่นั่งรอนั่งรอเฉยๆลูกไป
เอาหนูขี่ไหม อ้าวเมื่อกี้บอกอยากขี่ไง ไปอยู่ใกล้กลัวเลย
ไอ้ไวมึงก็จับลูกกูหน่อยเออเออ
ฮีโร่หนุนไม่กลัวเลยเห็นไหมน่ะ
ดูพี่โลเลยดูพี่โลเลยไปบ่ายพี่โลก่อนเร็ว นั่งได้ไหมครับ พี่จับไปนะลูกนะ
บอกบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะเย้หนูได้ขี่ช้างแล้ว ตามไปดูพี่ฮีโร่ที่อยู่ตรงไหนเนี่ย พี่ฮีโร่ไปไกลแล้ว
พี่ไหวอ่ะ
อืม เหมือนขี่ม้านั่งเลยปะ ใช่ปะ ขี่ม้าโยกเลย
มันยิ้มแย้มอ่ะ
อืม ช้างนี่เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยไหมครับ
<laughs>
พี่ซีเจสนุกไหม
ดีเจบอกว่าสนุก
สนุกเหรอ ช้างจอหอ ซีเจ
ดีเจบ๊ายบาย สนุก เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยครับวันนี้ เป็นการขี่ช้างครั้งแรกของ ซีโร่กับซีเจใช่ไหม
พี่ไปไหน
พี่ไหน
พี่ซี
พี่ฮีโร่อะ
พี่ฮีโร่อยู่ไหน
ฮีโร่รออยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ
ลุงถุงสนุกไหม
สนุกค่ะ กลับไปบอกพ่อแอมด้วยนะคะ พ่อแอมจะเสียใจมากเลยไม่ได้ขึ้นช้างเลยค่ะ
ช้างช้างดีใจดี
ช้างใจดีค่ะ
มันมันจะขึ้นยังไง เขาเล่นน้ำสนุกเปล่า
ตอนนี้ช้างกำลังลงน้ำนะครับ นี่ครับ ช้างลงน้ำเลยครับ มีทางเดินเป็นทางน้ำ
ช้างเดินในน้ำได้เหรอ
ช้างเดินในน้ำได้ด้วย
เดินเก่ง เดินเก่งมาก
ช้างเก่งมากเลยใช่ไหม
เดินเดินปากเหรอ
ฮะ
เดินปาก
<laughs> หนูก็จับไว้สิอย่าไปต้องถอย หนูจับไว้อย่าให้ไปโดนสิ
เพราะว่าพี่ไปไหนก่อน
อืม
ก็เบามันจะโตไป
ร้องเพลงอะไรคะ เพลงอะไร
ไม่บอก
ไม่บอก
อืม
เดินเสร็จแล้วครับตอนนี้ เราได้เวลากลับบ้านแล้ว ถึงแล้ว
จะไม่มี ฮะ จะไม่ สั่งเลยเจอปะ เรื่องนี้
สนุก
สนุกไหม สนุกไหม
สนุก
ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ
หมดยังอย่าอย่าหันกระบอกไปทางอื่นนะลูกอ่ะ เออ เออ โอ้โห
ถ้าได้เลย
เดี๋ยวเพิ่งเดินไปลูกเดี๋ยวเพิ่งเดิน เออเฮ้ยแม่นเว้ย หมดแล้วลูกหมดแล้ว เฮ้ยยังไม่หมดดิ
หมดปะ
หมดยัง
เหลือจะลง
อ๋อมีเยอะโถพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเราก็ว่าอยู่
แม่ขอดูหน่อย
เดี๋ยวเอาให้
ดูผลงานของฮีโร่หน่อยสิ
ตาแม่ล้างมือก่อน
แม่ขอดูผลงานหน่อย
เอ้ยกำลังพี่เขาเอาให้
โดนไหมอ่ะ เฮ้ยต้องโดน
เฉียวหูไปหน่อยเลย ไหนดูสิฮีโร่
นี่ผลงานโชว์โชว์โชว์กล้องนี้
โชว์หน่อยแล้วยืนหันหน้ามา
โอ้ได้กี่จุด
ยืนโชว์ ถืออย่างนี้ อ่า
โดนหัวอีก
เออ เออ อ่า
โอ้ยิงแม่นมากเลยฮีโร่เนี่ย
ยิงกี่นัดอะยิงไปกี่นัดห้าร้อยนัด
สิบห้านัด สิบห้านัด
สิบห้านัด
ผมยิงเป้าแม่
เอาไป เอาไปลูกเร็ว
เอาไม่มองแล้วไม่มีใครมองแล้วเอากุญแจรถมาจะขึ้นรถแล้ว
เอาเร็ว เร็วดิ
ผมยิงเป้าแม่มากเลยครับ
ผมผมยิงเป้ามาอย่างแม่นเลยครับโดนหัวพูดไปเลย
ผม ยิงเป้าแม่นเลยนะครับ
ดูครับ
โชว์ด้วย
นี่ครับ อันนี้ครับ
เอ อ เออ
อืม
โอ้ย โอเค
เออ
แล้วก็ซื้อจระเข้มาด้วยครับ
อะไรอีกที่ห้อยคอนั่นน่ะ
งา
งาช้าง
งาช้างครับ
โอ้โห
เออซื้อมาสองร้อยยังไม่จ่ายตังค์เลย
วันนี้ผมกลับบ้านก่อนนะครับไปเจอกันคลิปใหม่นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้
บ๊ายบายที่ที่นี่เอาใหม่ดิเออ